เรานะคะก็จะมียอดขาย2สมมตินะคะว่าขายสินค้าแค่รายการนี้รายการเดียวนะคะยอดขายที่กรอกในข้อ1ก็จะเป็นยอดขายที่1เป็นยอดขายสินค้า 100,000 บาท อีก1ตัวก็คือเป็นยอด ขนส่งอีก 10,000 บาทรวมเป็น 110,000 บาทกรอกในช่องที่1ให้เรียบร้อยนะคะ 110,000 บาท ช่องที่2ยอดขายต้องเสียภาษี0%เราไม่ส่งออกไม่มีนะคะแดดไปเลยข้อ3ยอดขายได้รับยกเว้นนะคะก็คือในส่วนของการขนส่งนะคะใส่มาเลย 10,000 บาทนะคะพอมาข้อ4ยอดขายต้องเสียภาษีก็เอาข้อ1หักข้อ2หักข้อ3นะคะ 100,000 หักด้วยข้อ2ไม่มีข้อ3หักไป 10,000 บาทก็คงเหลือยอดขายต้องเสียภาษี 100,000 บาทนะคะทีนี้ข้อ5ภาษีขายเดือนนี้ ภาษีขายคิด7%จาก ข้อ4นะคะคิด7%จากข้อ4นะคะเอาข้อ4คูณด้วย 7% ได้เป็นภาษีขายนะคะส่วนภาษีซื้อก็ใส่ยอดซื้อปกติ นะคะภาษีซื้อใส่ยอดซื้อปกติคำนวณภาษีซื้อนะคะสมมติว่าเดือนนี้ เรามีภาษีขายมากกว่าภาษีซื้อนะคะสมมติเป็นภาษีขายข้อ5นะคะ 1,400 ภาษีซื้อข้อ7 1,050 บาทภาษีขายข้อ5มากกว่าภาษีซื้อข้อ7ก็มีภาษีต้อง ชำระนะคะมีภาษีต้องชำระใส่ในช่องที่8ให้เรียบร้อยนะคะไม่มีชำระเกินไม่มีชำระเกินยกมาชำระใส่ช่อง10ใส่ช่อง11นะคะ เซ็นชื่อนำส่ง เวลาชำระเงินสามารถชำระได้นะคะก็คือ1เงินสด2ชำระโดยใช้เช็คขีดคร่อมนะคะใช้เช็คขีดคร่อมกรมสรรพากร อย่างเดียวเท่านั้นนะคะไม่ต้องขีดคร่อมสำนักงานหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะขีดคร่อมกรมสรรพากรนะคะ เซ็นชื่อเรียบร้อยนิติบุคคลประทับตาด้วยนะคะนิติบุคคลประทับตาด้วยนะคะ นี่เป็นกรณีต้องชำระแล้วถ้าเป็นกรณีที่ สมมติว่าเดือนนี้เรามีการซื้อสินค้าเข้ามาเยอะหรือว่ามีการลงทุนในทรัพย์สินนะคะเดือนนี้ภาษีซื้อเราเยอะกว่าภาษีขาย ในทางกลับกันนะคะสมมติว่าแบบตัวนี้เนี่ย ภาษีซื้อข้อ7เป็น 1,400 ภาษีขายข้อ5แค่ 1,050 นะคะกรณีนี้จะเป็นช่องภาษีซื้อข้อ7มากกว่าช่องภาษีขายข้อ5นะคะแสดงว่าช่องที่8ภาษีต้องชำระก็ไม่มีไม่ต้องใส่ มาใส่ช่องที่9นะคะมาใส่ช่องที่9ภาษีที่ชำระเกินในเดือนนี้นะคะกรณีเรามีภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายเป็นภาษีชำระเกินอยู่500บาท ไม่ได้ขอคืนเป็นเงินสดนะคะประสงค์ใช้เดือนถัดไปคือเดือนกุมภาพันธ์นะคะถ้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะมียอดซื้อยอดขายปกติมีภาษีซื้อภาษีขายปกตินะคะตัว500บาทที่เป็นเครดิตภาษีของเดือนมกราคมจะต้องนำมากรอกในช่องไหนคะ ช่องที่ ช่องที่10นะคะต้องมากรอกช่องที่10ช่องที่เขียนว่าภาษีชำระเกินยกมานะคะแล้วก็คำนวณภาษีให้เรียบร้อยถ้ามีชำระก็ชำระถ้าเป็นชำระเกินอีกก็ยกไปใช้เดือนถัดไปอีกนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า เดือนมกรานะคะมีภาษีชำระเกินภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายอยู่500พอกุมภาเรามายื่นแบบนะคะยื่นแบบ แล้วมีภาษีต้องชำระแต่เราลืมนำเครดิตภาษีตัวนั้นมาใช้ ลืมนำมาใช้นะคะลืมนำมาใช้กุมภาก็ชำระเงินไปเรียบร้อย พอมาเขียนแบบเดือนมีนาอ้าว มกรา ลืมนำเครดิตภาษีชำระเกินมาใช้500 บาท เราสามารถนำมาใช้ในเดือนมีนาคมอีกได้ไหมคะ มกราชำระเกินพอกุมภาลืมนำมาใช้ชำระเงินเรียบร้อยมีนา จะนำภาษีชำระเกินของมกรามาใช้อีกได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วนะคะไม่สามารถนำภาษีชำระเกินใช้ข้ามเดือนได้นะคะจะต้องใช้ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแล้วที่ทำไงอะคะถ้าสมมติไม่สามารถนำมาใช้ได้แล้ว เราสามารถทำด้วยการ ขอคืนเป็นเงินสดขอคืนของเดือน กุมภาหรือมกรา ขอคืนของเดือนมกรานะคะขอคืนของเดือนที่มีภาษีชำระเกินและไม่ได้นำไปใช้นะคะขอคืนก็ขอคืนโดยใช้แบบค10นะคะค10ยื่นได้ที่ส่วนกรรมวิธีและคืนภาษีนะคะส่วนกรรมวิธีและคืนภาษี ทีนี้ถ้าเรากลับไปวันนี้นะคะเรากลับไปดูเราเคยมีภาษีชำระเกินไม่ขอคืนบ้างไหม นะคะนำไปดูแล้วสมมติว่ามี เราบอกว่าโอ้ตั้งแต่มกราคมปี50แน่ ตอนนั้นเนี่ยซื้อทรัพย์สินเข้ามาเยอะเลยนะคะแล้วก็มีภาษีชำระเกินแต่ว่านึกว่าใช้ไม่ได้นะคะไม่ได้นำมาใช้มกราคมปี50เป็นแสนเลยณวันนี้ เราสามารถที่จะขอคืนเครดิตภาษีตัวชำระเกินของเดือนมกราคมปี50ได้อีกไหมคะ ยังสามารถขอคืนได้ไหมคะ มันชำระเกินขอคืนได้นี่ ใช่ไหมคะ ขอคืนได้ไหม
มันน่าจะได้แต่บัญชีภาษี
นะคะกำหนดเวลาก็มีอยู่นะคะเราสามารถขอคืนได้นะคะแต่จะต้องขอคืนภายในระยะเวลา3ปีนับแต่วันที่พ้นกำหนดการยื่นแบบ นะคะสามารถขอคืนได้นะคะภายใน3ปีนับแต่วันที่พ้นกำหนดการยื่นแบบนะคะสมมติว่าปัจจุบันเป็นเดือนที่ผ่านมาวันที่19เมื่อวานนะคะเมื่อวาน เดือนกรกฎาคมปี54เป็นการยื่นแบบของเดือนมิถุนายนปี54ถ้านับย้อนหลังไป3ปีเดือนภาษีที่ยังสามารถขอคืนตัวเครดิตภาษีได้เนี่ยนับย้อนไป3ปีเป็นเดือนไหนคะ มิถุนา54มิถุนา53 52แล้วก็มิถุนา51ภายในเมื่อวานนะคะท่านสามารถขอคืนได้ของเดือนมิถุนายนปี 2551 เป็นต้นมานะคะแต่เมื่อวานหมดไปแล้วนะคะณวันนี้ก็ต้องที่ขอคืนได้ล่าสุดก็คือเป็นเดือนกรกฎาคมปี51นะคะ เรื่อยมานะคะก่อนหน้านั้นท่านไม่สามารถที่จะขอคืนได้แล้วนะคะ มีกำหนดเวลา3ปีนะคะกำหนดเวลา3ปี ทีนี้ อีก กรณีเมื่อกี้ด้านบนท่านบอกว่า มีการติ๊กด้วยนะคะว่าแบบภว30ที่ท่านยื่นเนี่ยยื่นภายในกำหนดเวลาหรือว่ายื่นเกินกว่ากำหนดเวลา นะคะตรงนี้แตกต่างกันยังไงคะ ถ้ายื่นภายในกำหนดเวลาก็คือยื่นภายในวันที่15หรือว่าร่นไปนะคะของเดือนถัดไป ถ้าท่านยื่นแบบปกติเกินกว่ากำหนดเวลาอันแรก ที่ท่านจะต้องจ่ายก็คือค่าปรับ อาญานะคะค่าปรับอาญาถ้าภายใน7วันอาญาก็ กี่บาทคะ200บาทถ้าเกินกว่า7วันอาญา500บาทนะคะอาญา500บาทตัวนี้มันจะมีผล กับตัวกรณีที่สมมติว่า ท่านขายสินค้าเดือนนี้ยอดขายของท่านเนี่ย 100,000 บาท แต่ว่าวันที่บิลมันกลับมาแค่ 80,000 นะคะสมมติยอดขายจริงท่าน 100,000 แต่ว่าบิลมันกลับมาแค่ 80,000 ท่านก็ยื่นนำส่งเลย 80,000 บาทนะคะภาษีก็ชำระกันไปเรียบร้อยพอมาตรวจดูอ้าว วันก่อนลืมยื่นไป 20,000 บาทนะคะยื่นขาดไป 20,000 บาท วิธีการที่ท่านต้องแก้ไขก็คือท่านต้องยื่นแบบของเดือนภาษีที่ท่านยื่นยอดขายไว้ขาดไปนะคะท่านต้องยื่นแบบเพิ่มเติมของเดือนภาษีที่ท่านยื่นยอดขายไว้ขาดไปนะคะก็สมมติว่าเป็นของเดือนพฤษภาปี54แล้วกันนะคะพฤษภาปี54ท่านก็มายื่นแบบอีกครั้งหนึ่งโดยติ๊กตรงที่ตรงนี้นะคะติ๊กตรงนี้ว่าเป็นการยื่นแบบเพิ่มเติมครั้งที่1นะคะยื่นแบบเพิ่มเติมครั้งที่1ปี 2554 เดือนพฤษภาคม นะคะแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะคะยอดขายนะคะยอดขายที่ท่านแจ้งไว้ขาดไป 20,000 บาทนะคะติ๊กเลยนะคะข้อ 1.1 นะคะติ๊กช่องยอดขายแจ้งไว้ขาดนะคะใส่ยอดเลย 20,000 บาทนะคะภาษีขาย 1,400 บาทนะคะถ้าท่านมีภาษีซื้อก็ไม่ต้องใส่นะคะถ้ามีภาษีซื้อขอยื่นเพิ่มเติมอีกก็ใส่ให้เรียบร้อยนะคะใส่ให้เรียบร้อยมีภาษีชำระนะคะ กรณีที่เป็นแบบยื่นเพิ่มเติมนะคะเป็นแบบยื่นเพิ่มเติมและยื่นเพิ่มเติมเกินกว่ากำหนดเวลาของการยื่นแบบแล้วนะคะสิ่งที่ตามมาของท่านอีกทีก็คือจะมีตัวของ เงินเพิ่มนะคะเงินเพิ่มเนี่ยเป็นลักษณะเดียวกับดอกเบี้ย นะคะก็คือวันที่15เนี่ยจริงๆท่านควรจะเสียภาษีมากกว่านี้นะคะแต่ท่านเสียภาษีขาดไปเพราะฉะนั้นส่วนที่ขาดไปเนี่ยขอคิดดอกเบี้ยนิดหนึ่งนะคะดอกเบี้ยนิดหนึ่งดอกเบี้ยหรือว่าเงินเพิ่มของ สรรพากรนะคะคิดร้อยละ 1.5 ต่อเดือนนะคะร้อยละ 1.5 ต่อเดือนนะคะเศษของเดือนนับเป็น1เดือนนะคะสมมติว่า ของเดือนภาษีพฤษภาคมปี54ต้องยื่นภายในวันที่15มิถุนายนนะคะแต่เรามายื่นเพิ่มเติมวันนี้นะคะวันนี้คือวันที่20กรกฎาคมนะคะ นับยังไงคะพฤษภา54ยื่นภายใน15มิถุนา15 กรกฎาคมนับเป็น1เดือนถึงแม้มันจะล่นมานะคะก็คือล่นเป็นวันที่19นะคะ19 1เดือน